ชายชราม้าหาย เรื่องนี้เกิดขึ้นที่ประเทศจีน ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่ง มีชายชราแกเลี้ยงม้าเอาไว้หลายตัว แต่ละตัวก็เป็นม้าชั้นดีทั้งนั้น มีอยู่วันหนึ่ง ม้าตัวโปรดของแกหายไป พอชาวบ้านรู้เข้า ก็เข้ามาแสดงความเสียอกเสียใจเป็นการใหญ่ แต่ชายชราผู้นี้กลับหัวเราะและบอกว่า ชีวิตมันก็เป็นอย่างนี้แหละ ข้าอาจจะโชคดีก็ได้นะ พอเวลาผ่านไปได้สัก7 วัน ม้าตัวที่หายไปก็กลับมา พร้อมกับนำพรรคพวกมาอีกฝูงหนึ่งเป็นของแถม ชาวบ้านต่างก็เข้ามาแสดงความดีอกดีใจกับชายชรา แต่ชายชรากลับไม่ค่อยดีใจเท่าไหร่นัก พร้อมกับบอกว่า ข้าอาจจะต้องเสียอะไรสักอย่างหนึ่งก็ได้ อย่าได้ดีใจไปนักเลย ชีวิตก็เป็นอย่างนี้แหละ ในเวลาต่อมา เจ้าลูกชายของชายชรา ขี่ม้ามาแล้วม้าเกิดพยศ ด้วยเหตุใดไม่ทราบได้ จนทำให้เขาตกลงจากหลังม้าขาหัก ชาวบ้านก็เข้ามาแสดงความเสียใจกับชายชรา แต่ชายชรากลับหัวเราะและบอกว่า อย่าเสียใจเลย ชีวิตก็อย่างนี้แหละ ข้าอาจจะโชคดีก็ได้นะ ในขณะนั้นเอง ญี่ปุ่นยกพลขึ้นบกที่ประเทศจีน ทางการต้องการชายหนุ่มไปเป็นทหารจำนวนมาก ชายหนุ่มในละแวกนั้นก็ต้องถูกเกณฑ์ไปเป็นทหารหมด ยกเว้นบุตรชายของชายชราผู้นี้แต่เพียงผู้เดียว ปรากฏว่าชายหนุ่มที่ไปรบครั้งนั้นก็ไม่เหลือชีวิตกลับมาเลยสักคน ชาวบ้านก็มาแสดงยินดีกับชายชราอีก ชายชราก็บอกว่า ชีวิตมันก็อย่างนี้แหละ โชคดีโชคร้ายต่างหมุนเวียนเปลี่ยนไป หลอกล่อให้คนเราหลงไหลไปตามมัน จิตใจสงบนิ่งอยู่ได้เมื่อมีภัยมา หรือได้รับความสำเร็จ แต่มนุษย์เราส่วนมาก ยามได้มักจะลิงโลดด้วยความดีใจ แต่ถึงคราวผิดหวัง ก็เสียใจแทบจะไม่อยากมีชีวิตอยู่ จงยินดีต้อนรับทั้งสมหวัง และผิดหวังในคราวเดียวกัน แล้วชีวิตก็จะมีความสุข